อ้าวสวัสดีอาทิตย์ สวัสดีทุกท่านวันนี้ก็ ยิง นกได้2ตัวด้วยกระสุนนัดเดียว ก็คืออธิบายกันถึงเรื่องการวางฝักมะขามดาดฟ้าเรือของลูกค้าที่ซื้อแบบเรือ แต่ทีนี้ก็ คนอื่นก็ได้รับรู้ไปด้วยนะ ช่างใหม่ๆช่างที่ เข้ามาในวงการใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยเลย นะ ก็ใช้เวลาประมาณ9 นาที นะครับ อธิบาย กันแบบ ลึกๆแบบท่องแท้ ไม่เข้าใจก็ไลน์ถาม นะโทรถามได้ตลอดเวลา นะ อันนี้ก็เวลาลูกค้าท่านลูกค้า อยู่ใต้ก็ได้ ซื้อแบบไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่นี้การวางผังวางอะไรเนี่ย ก็ยังหาช่างไม่ได้ เอาใครจะรับอาสาไปรับเหมาท่านก็ได้นะช่างที่เป็นน่ะเป็นงานน่ะ ช่างที่เป็นอ่านแบบเป็นออกแบบไอ้ทากงวางกงท่านกำลัง หาผู้รับเหมาอยู่ผู้รับเหมาละค่าแรงนะค่าแรงไม้ท่านก็มีไว้เพียบแล้ว ทำไว้เพียบแล้วนะ ก็ซื้อแบบผมไปตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่จะให้ช่างเขา ทำกง แล้วก็จะอธิบายบางอย่างที่ท่านไม่เข้าใจ ก็ท่านไม่ได้เคยทำไม่ได้เป็นช่างต่อเรือท่านเป็นเจ้าของเรือ <laughs> จะซื้อเรือจะทำเรือไปลากเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็ปรึกษาผม ผมก็ว่าดีเหมือนกันซื้อแบบไปแล้วก็ให้ช่างที่เขาทำปรากฏว่าช่างที่รับปากไว้จะทำน่ะก็ติดธุระที่อื่นมาทำไม่ได้ตอนนี้ทางก็ต้องการยังหาช่างอยู่ ใครที่เป็นได้ดูตรงนี้เป็นผู้รับเหมา ต่อเรือไปหาท่านได้เลยเดี๋ยวเอาเบอร์ท่านไปก็ได้ มาคุยไปคุยกันเองเดี๋ยวเอานี้ ก็จะคุยถึงเรื่องดาดฟ้ากับเจ้าของเรือเลยเจ้าของเรือที่ท่านได้สั่งทำเนี่ยเอาอย่างนี้เอา ตอนนั้นก็เรื่องวางกงบอกไปแล้วช็อตที่แล้ว ทีนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องการถึงเรื่องการ วางฝักมะขาม วางฝักมะขามนี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่ามันยังไงก็ได้อยู่แล้วยังเรือเป็ดวางเงี้ย เอาอธิบายก่อนว่าอานิกง กงเรือนะ เราเลื่อยมาแล้วเลื่อยกงเรือเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่จะประกอบเอง ได้หรือยังไม่รู้เนี่ยนี่ก็ไม่รู้ว่าจะประกอบเองหรือเปล่าเราเลื่อยกงหรือยัง ทีนี้ท่านมาถามอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าเลื่อยต้องเลื่อยกงแล้ว วางกงแล้ว เอ๊ะถ้าวางกงแล้ว เลื่อยกงแล้วต้องวางกงแล้ว ก็ต้องยังไม่มาถามเรื่องไอ้นี่สิไอ้เรื่อง การ วางกงอ่ะ ตัวที่หนึ่งที่สองอยู่ตรงตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยนะเอาไปรับผ่านไป ท่านมีอะไรก็มาโทรมาถามเองอ่ะ อันนี้ก็เลยขึ้นกงนี่4 นิ้ว สีความหนา4 นิ้วอาจจะเหลือ3 นิ้ว6 3 นิ้ว5อะไรก็ว่าไป ความฟ้างก็ประมาณ5 นิ้วครึ่งก็พอละ5 นิ้วครึ่ง6 นิ้วใหญ่ไป เอาอย่างนี้ ทีนี้ก็ฝักมะขาม ถามมาว่าไอ้ฝักมะขามเนี่ยจะวางยังไงระดับไหนยังไงเหรอ อ๋อถ้าเป็นอวน ถ้าเหลือ8 วานี่ก็น่าจะเป็นอวนดำอวนอะไรอวนดำอวนติดอะไรเงี้ยนะได้ อวนดำหรือจะเป็น จริงๆแล้วก็ความลึกก็ไม่น่าจะเกิน60 70นี่แหละฝั่งข้างในเนี่ย นะข้างในเนี่ยตัดฟ้า ทีนี้ฝักมะขามความไอ้ฝักมะขามปั๊บมันก็จะมี ไอ้ พื้นดัดฟ้าเนี่ยพื้นดัดฟ้านี่ก็ อะไรพื้นดัดฟ้าก็1 นิ้วครึ่งไอ้นิ้วสอง1 นิ้ว 2 หุ่นหน้า8วางตับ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 ไปเนี่ยนะแล้วการฝักขามก่อน ฝักมะขามนี่ก็อยู่วัดเอามาแล้ววัดเอามา วัดจากระดับไอ้ตัวกลางของไอ้กำลังอ่ะ นะ จากตัวกลางกำลังก็ในแบบมันมีบอกอยู่แล้วในแบบมันมีบอกอยู่แล้วบอกอีกทีก็ได้ บอกอีกทีก็ได้ เนี่ย ก็วัดตรงช่วงนี้ วัดมาจากช่วงนี้ช่วง ไอ้นี่มันไม่ใช่ดัดฟ้าหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ มา อันนี้เนี่ย อันนี้ปลายกง แต่เราต้องนับถึงระดับตรงนี้ไปก่อน เนี่ยตั้งระดับ ล่างไปถึงบนเนี่ยกี่ เมตร เนี่ยนะกี่เมตร มันมีกี่เมตรต้องมันมีไอ้นี่ให้ไปแล้วไงไอ้ มาตราส่วนให้ไปแล้ว นะมันสักสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเอาดูวัดดูใหม่ ให้ไปแล้ว อย่างน้อยเดี๋ยวจะไม่ทัน6 นาทีแล้ว มันไวเหลือเกินไอ้นาฬิกานี้ อ้าวนี่ เดี๋ยว ประมาณเอาว่า1 เมตร 2 เมตร 20 40นะ2 เมตร 40พอดีเป้งเลย นะตั้งฝาประคามเนี่ยตรงเนี้ย2 เมตร 40 2 เมตร 40ก็คือที่กาบหนานะ กาบหนาตัวนี้กาบหนา2 เมตร 40เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงเมตรที่กาบหนาเนี่ย2 เมตร 40เนี่ยใต้เนี่ย นะ นี่เลย2 เมตร 40แล้วก็วางมะขามอีก8 นิ้วก็ไอ้ตัวอะไรกาบหนาละ ทดเอาไปทดเอาไปทดเอาทดเอานะ นาทีละ7 นาทีเอาไป นี่ก็มาถึงตรงนี้ ในถุงว่าเนี่ยตรงนี้วิ่งวัดเข้ามา2 เมตร 20 2 เมตร 40เสร็จ แล้วก็ฝักมะขาม3 นิ้ว 3 นิ้วคูณ4เนี่ยฝักมะขาม อยู่รูปนี้ฝักมะขามนี่วางทุกท่านี้ ตะเข้ห้องเย็น นี่ตะเข้ห้องเย็น ล่องน้ำทิ้ง2 ร่องในข้างล่างนี่ ดูจัดระเบียบนี่คือพื้นห้องเย็นละพื้นห้องเย็นตรงเนี้ยเนี่ยพื้นห้องเย็นนะ แล้วดูตรงนี้พื้นดาดฟ้า แนวปลายกงอยู่นี่ในปลายแนวกง นี่รูน้ำ นะรูน้ำมาอยู่นะพื้นเนี่ยพื้นไหนหน่อยรูน้ำเนี่ยดูเนี่ยแนวพื้นดาดฟ้าเนี่ยแนวพื้นดาดฟ้าแล้วตกลงมากี่นิ้วเดี๋ยวมีวัดมันเอาวัดไอ้ตัวนี้วัดใช้มาตราส่วนไม่ได้นะตัวนี้ใช้มาตราส่วนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นขยายเป็นการขยาย นะอันนี้ลงมาประมาณสัก จากดาดฟ้าลงมาประมาณก็ประมาณ10 นิ้วแหละนะ10 นิ้วถึงตรงเนี้ย ส่วนกงก็นี่4 นิ้วคูณ5 นิ้วครึ่ง ก็มีแค่นี้แหละ ก็มีแค่นี้แล้วก็ ลองดูแล้วกงเลื่อยยังไม่รู้นะแล้วกงไม่ยังไม่ได้เลื่อยต้องบอกมาก่อนว่าเดี๋ยวจะได้ทำผังไปให้ว่าเราจะเลื่อยยังไง นะผมอธิบายอย่างนี้แหละ ก็ พอรู้เรื่องนะ นี่ดัดฟ้าเนี่ยดูนานๆเลยนานๆเนี่ยผมเจ๊ว่า โอเค โอเคสวัสดีครับ สวัสดีขอให้ทำเรือให้สำเร็จแล้วก็ไปลาก ไปทำอวนก็ให้ได้วันละล้านนะครับอ้าวขอบพระคุณครับขอบพระคุณขอบพระคุณ